สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันศุกร์นะฮะ
ครับ
เริ่มวันที่หนึ่งนะแล้วก็วันแรกของเดือนนะ
ครับ ศุกร์ต้นเดือนเลย
ต้นเดือนเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยฮะบ่ายบ่ายลุ้นหวย
ครับ <laughs> ครับ
เดี๋ยวบ่ายนี้มีหวยออกฮะดูว่าใครจะเป็นเศรษฐีฮะขอให้ทุกคนเป็นเศรษฐีแล้วกันนะครับนะ
ครับ ครับ
แต่แน่นอนครับเช้าวันบ่ายนี้ก็มีลุ้นของเราเหมือนกันเพราะว่า SET เมื่อช่วงเช้านะครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าประคองตัว
อา ครับ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเสียทรงตั้งแต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ถ้ามองตามเงื่อนไขถือว่าดูไม่ค่อยดีนะครับ
ครับ
ต่างชาติขายเยอะแล้วก็หุ้นลงค่อนข้างจะเยอะนะครับสัญญาณแท่งเทียงใหญ่กว่าแท่งแท่งเขียวก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
ครับ อืม
มันมีแนวโน้มการพักตัวครับแต่สุดท้ายเอาจริงวันนี้ SET ทั้งวันเนี่ยช่วงเช้านะถ้าถามผมในมุมมองผมเนี่ยผมถือว่า SET พยายามจะยืนบวกมากกว่ายืนลบ
ครับ มีแรงซื้อสู้อยู่นะครับ
นะ อ่านะครับยังมีเหมือนกับพยายามจะเด้งตัวนะครับนะเพียงแต่ว่ามันกลับไปยืนเหนือสักประมาณหนึ่งห้าเจ็ดศูนย์นิดหน่อยแล้วก็ถอยกลับลงมานะครับนะคือยังคงมีความพยายามดันอยู่นะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ปิดบวกนิดหน่อยฮะอยู่ที่ หนึ่งห้าหกหกจุดสี่สี่ บวกมา ศูนย์จุดห้า นะจริงแล้วมันไม่ค่อยมีนัยยะนะแต่อย่างน้อยก็ให้เห็นอย่างว่าไม่แดงนะอ่านะครับไม่ใช่ว่าเมื่อวานลงแล้ววันนี้ลงต่อนะครับถ้าวันนี้เมื่อวานลงวันนี้ลงต่อดูไม่ดีนะฮะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ถือว่ายังยังมีภาพที่ออกมาคือยังยังประคับประคองตัวแล้วก็สู้ได้อยู่พอสมควรกับตัว SET นะครับแรงซื้อวันนี้ก็ค่อนข้างกระจายตัวครับแต่ตัวเด่นก็น่าจะมีตัว ตัวเด่นก็เป็นหุ้นตัวใหญ่ฮะที่ยังคงมีแรงซื้อเข้าไปแต่รู้สึกวันนี้จะมีหุ้นกลุ่มแบงก์กับไฟแนนซ์ที่ย่อตัวลงมานะครับอาจเป็นหุ้นแบงก์กับไฟแนนซ์นี่แหละที่เป็นตัวถ่วงตลาดไว้ไม่ให้มัน
ครับ อืม ครับ
ขึ้นได้ไม่ค่อยไม่ค่อยไปไหนนะครับนะแต่อย่างว่าแบงก์ไฟแนนซ์เองก็ไม่ถึงไม่ถึงกับลงแรงนะแค่ย่อเฉยอ่านะครับ
ครับ แต่ย่อ ย่อจากแรงทำกำไรครับ
ใช่นะได้เป็นอย่างนั้นนะภาพก็ไม่ได้มีระยะอะไรครับแล้วก็ volume ก็ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาทก็ drop ลงนะครับเริ่ม drop ลงนะครับนะนะอันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้ได้ก็ถือว่าโอเคอย่างน้อย
ครับ
SET ก็ประคองตัว
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอลงแล้วลงเลยนะครับนะอันนี้ถือว่าลงแบบมีเชิงนะยังมีเชิงสู้มีเชิงตั้งรับอยู่นะอ่าอย่างนี้ก็ไม่แน่ครับเปรียบเปรียบเสมือนมวยก็เป็น
ใช่ครับ
boxing นะฮะนะครับนะก็ลงมาฉันก็ถอยมาตั้งรับหน่อยหนึ่งละอ่าแล้วก็หาจังหวะสู้กลับเหมือนกันนะครับนะนี่คือเรื่องของ
อ่ามีถอยมีตั้งหลักหน่อยครับ
SET นะครับนะครับส่วนตัว
ครับ
Tfex มีอะไรบ้างครับ
ครับ Tfex เนี่ยทำครึ่งเช้าเนี่ยก็ SET ห้าสิบเนี่ยแกว่งตัวในแดนบวกสลับลบนะ สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาบวกได้ประมาณจุดหนึ่ง บวกไป ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้สอหอกับตัวเดลต้าเนี่ยช่วยค้ำไว้นะครับ แต่ตัวอื่นก็ไม่ได้ลงฉุดอะไรเยอะแยะ ส่วน เอส ห้าสิบ ยู สองสาม เนี่ยปิดทรงตัวเหมือนกัน แต่บวกไปไม่ถึงจุดหนึ่งนะครับ ส่วนต่างตรงนี้ยังเยอะอยู่ ตอนแรกเนี่ยคาดการณ์เหมือนกันว่าช่วงประมาณกลางสัปดาห์เนี่ยน่าจะปรับตัวได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ขึ้นไปใกล้ไม่เท่าไหร่ก็ถอยมาอีกแล้วนะครับ ยังส่วนต่าง gap เนี่ยระหว่าง future กับตัวของตัวของ underlying อย่าง SET ห้าสิบเนี่ยก็ยังห่างกันอยู่ประมาณ ห้า จุดได้นะครับ เกือบเกือบห้าจุดก็ทำให้ยังดูไม่ได้แหมยังไม่ได้ดูเป็นบวกมากนะครับ แต่รอบนี้ใครยังไม่ได้ปิด long ล็อกกำไรเมื่อวันก่อนเนี่ยที่ไปถึงเป้าแรกเราแล้ว ย่อมาเนี่ยเช้านี้เราให้ปิดไปก่อนหมดนะครับ เพราะว่าดูแล้วสถานการณ์บ่ายนี้อาจจะยังแกว่งแค่ว่าแต่ขอให้ถ้าประคองในบวกในแดนบวกก็ใช้ได้ แต่ว่าคิดว่าไม่น่ามี gap อะไรให้เทรดได้กว้างมากนักนะครับ ก็เลยแนะนำชะลอลงทุนไปก่อนดีกว่า แล้วก็ต้องเอ่อจริงๆแล้วดูในดูในเอเชียนะวันนี้ก็ในส่วนของฮ่องกงก็ปิดทำการสิงคโปร์หรือว่าเวียดนามปิดนะครับ ก็จีนกับที่จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็พยายามบวกแต่ก็บวกไม่ได้เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ประคองตัวบวกกันไม่ได้มากนักนะครับ ก็ส่งต่อฟิวเจอร์ก็คาดว่าน่าจะแกว่งตัวนี่แหละในแดนบวกสลับลบแต่ก็ลุ้นว่าปิดบวกหน่อยก็จะใช้ได้ แล้วก็ต้องตามยอดต่างชาติด้วยเพราะว่ายังซื้อแล้วก็สลับขายรายวันนะครับ ทั้งหุ้นและ Safety Future เนี่ยยังไม่มี direction ที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายทำให้ยังจับทรงไม่ค่อยได้นะครับ ต้องตามดูครับอันนี้ก็เลยเป็นกลยุทธ์แตะเบรกนิดนึงนะครับ
อือฮึ
ถ้าปิด long ไปแล้วย้อนกลับมาดูภาพเซตหน่อยว่า กรอบช่วงบ่ายอาจารย์มองยังไงครับ
ก็ ผมว่าถ้าวันนี้ก็ไม่ได้หวังไกลนะครับเพราะดูจากช่วงเช้าเนี่ยมันมันมีคนซื้อก็จริงเนี่ย
ครับ
แต่จะไปซื้อแบบไล่ราคาคงไม่ใช่นะครับนะคือซื้อแบบดันให้มันขึ้นไปเลยคงคงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับนะเพียงว่าลงมามันก็มีคนซื้ออยู่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นการมันก็เป็นการประคับประคองตัวนะครับคือเล่นในเชิงตั้งรับมากกว่านะครับนะงั้นบ่ายนี้ก็มีแนวโน้มว่าเซ็ตน่าจะเป็นลักษณะแกว่งตัวในกรอบแคบนะครับแล้วเราก็มาลุ้นกันต่อคือผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะบวกหรือลบนิดหน่อยเนี่ยไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับนะแต่อย่าลงแรงนะครับถ้าลงแรงไม่สวยนะครับมันจะกลายเป็นแท่งใหญ่ๆมันจะดูเป็นลบนะนะครับงั้นถ้าประคองประคองนี้ไปได้ผมว่าน่าจะโอเคแล้วถ้าตัวเซ็ตนะฮะแล้วก็แนวโน้มน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า
ครับ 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 ครับ
ดูเหมือนว่าตลาดมันก็ยังคงมีความมั่นใจอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ต่างชาติขายตั้ง หกพัน กว่าล้านนะครับนะขาย Tfex สามหมื่น
อืม ครับ
กว่าโดยปกติถ้าเป็นงั้นน่าจะร่วงนะอันนี้ก็ไม่นะอ่าดูเหมือนไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรมากมายนะครับนะเพราะเดี๋ยวเช้าเปิดมาก็พยายาม
ครับ
rebound เลยนะครับนะนั้นเราจึงเชื่อว่าบ่ายนี้เซ็ตน่าจะเป็นแนวโน้มออกประคับประคอง
ครับ
แต่พูดเผื่อไว้ก่อนเลยถ้าบ่ายนี้จู่ๆมีการขายตัวใหญ่ลงมาอีกทีนึงถอยก่อนแสดงว่านี่ของจริงมาแล้วต่างชาติขายถ้าตัวใหญ่นะถ้าตัวใหญ่มานะครับนะเราสังเกตเอาเองตรงจุดนี้แล้วกันแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าไม่น่าจะมีนะครับนะส่งน่าจะเป็น
อืม จริงครับครับ
sideway ไปนะครับนะส่วนตัวหุ้นนั้นเรามองตัว บี อี ซี ครับ ก็วันนี้ก็รู้สึกว่ากลุ่ม media ขยับบ้างนะครับนะแล้วก็เผื่อว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันมันไม่ชัดอะนะครับนะแล้วก็ลองเอา media ซึ่งราคามันไม่ได้ขึ้นไปไหนมากนะครับนะก็มองสถานการณ์เอาตัวรับมาครับมองรับอยู่ แปดจุดหกห้า ครับแล้วก็ต้านอยู่ เก้าหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่เจ็ดสองอ่า เก้าหนึ่งศูนย์ นะคิดว่ายังมีลุ้นเรื่องการลุ้น rebound สำหรับตัวของของอ่าของ บี ซีนะครับนะแล้วก็ถัดมาคือตัวของ
ครับ
เอส พี อาร์ ซี ครับ นี่ก็ย่อๆอยู่เหมือนกันนะวันนี้รู้สึกว่ากลุ่มน้ำมันดีขึ้นนะ
ครับ
ราคาก็มีลุกริกขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับนะอันนี้เองก็ถือว่ายืนยืนได้อยู่สำหรับตัว
กลับมา trading ครับ
เอส พี อาร์ ซี นะครับนะเรามองรับอยู่ เก้า บาทครับต้านอยู่ เก้าห้าห้า กับ สิบ บาท ยี่สิบ นะฮะอันนี้ก็มองในสถานการณ์เทรดอ่อนตัวรับเหมือนกันเราจังหวะเล่น
ครับ
trading เพราะดูอย่างนี้แล้วราคาอาจจะไม่รีบไปไหนแต่คิดว่าน่าจะรับข้างหน้าน่าจะเอาอยู่นะครับนะก็เลยมองว่าอ่อนตัวรับแล้วก็รอจังหวะ rebound แล้วค่อยค่อยขายเอาสำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับนะ
ครับ
ก็สองตัวก็แนวเดียวกันนะครับทั้ง บี ซี ด้วยนะครับนะเชิญต่อเลยฮะ Tfex ครับ
ครับในส่วน Stock Future นะครับตัวที่มีสัญญาณเทคนิคเป็นบวกหน่อยแล้วก็น่าจะมี กลยุทธ์ trading ฝั่ง long ได้นะครับก็จะมีตัวแรกเป็นตัวของเอราวัณนะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย เริ่มพักมาสองวันนะครับแล้วก็เริ่มประคองตัวเหนือเส้นห้าวันได้เพราะมีโอกาสดีดตัวต่อนะครับแนวรับห้าบาทห้าสิบแล้วก็แนวต้านด้านบนเนี่ยห้าบาทแปดสิบห้า ลุ้นผ่านไปได้เนี่ยหกบาทอีกไม่ไกลนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวของ นับ ที ยู ราคาเนี่ยประคองตัวนะครับแล้วก็ อยู่ตรงแถวแถว สิบสี่จุดสี่ นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นการสร้างฐานเพื่อที่จะลุ้นขึ้นต่อได้นะครับถ้าเงินบาทอ่อนค่าอยู่ก็น่าจะส่งให้ราคาเนี่ยมีโมเมนตัมที่ยัง พอไปต่อได้อยู่นะครับก็เป็นสองตัวนะครับส่วนตัวเมื่อเช้านี้ที่แนะนำตัว เอ็ม บี เค ไปราคาก็ไปตามค่านะลุ้นนี่เลยครับสิบ แถวแถวสิบเก้าบาทกว่ายี่สิบเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะวันนี้เพิ่งเบรกทำไฮได้ในรอบ ในรอบปีนี้เลย นะครับไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ เอ็ม บี เค นะครับ Let Profit Run ต่อหรือว่าทยอยแบ่งทำกำไรได้ ค่าเงินบาทนิดหนึ่งนะครับ ยืนตรงประมาณสามสิบห้าช่วงนี้เป็นช่วงที่ถือว่าเป็นช่วงรอยต่อแล้วกันเพราะว่าราคายังมีการ เหมือนกับวัดกำลังกันตรงบริเวณสามสิบห้าเนี่ยจะยืนหรือว่าจะไม่ยืนนะครับก็คงต้องตามต่อนิดแต่ว่าสัญญาณที่มันเริ่มชัดขึ้นเนี่ยเราก็ให้ trading ฝั่ง long นะครับสำหรับ ยู เอส ดี ซื้อ ยู สองสาม อีกรอบหนึ่งนะครับวัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับลุ้นไปทำกำไร สามสิบห้าจุดสอง แล้วก็ สามสิบห้าจุดสาม นะครับฝั่ง long ยู เอส ดี Future ก็จะได้เปรียบค่าตัวของ swap point นิดนึงเพราะว่าตัว Future เนี่ยมันเทรดต่ำกว่า spot นะครับถ้าเวลาผ่านไปแล้ว ราคายัง sideway เนี่ยฝั่ง long น่าจะดูมีภาษีดีกว่าอีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ปิดท้ายในส่วนของทองคำ ทองคำเนี่ยยังไม่ผ่านหนึ่งเก้าห้าศูนย์แต่ก็ยังไม่ได้พักหลุดหนึ่งเก้าสามห้าตรงเส้นห้าวัน นะครับแล้วก็ตรงกับเส้นเจ็ดสิบห้าวันด้วย ซึ่งเป็นเส้น exponential นะครับยืนได้เนี่ยก็ยังมีลุ้นดีดตัวต่อแต่คืนนี้ทุ่มครึ่งครับจะมีการประกาศตัวเลข non farm payroll แล้วก็ตัวเลขการว่างงานด้วยซึ่ง ถ้าไปดู consensus นะขอให้ตัวเลขเนี่ยไม่ได้สูงเกินกว่าสักแสนเจ็ดแสนแปดออกมา in line ก็ได้ผมว่าทองคำเนี่ยก็พร้อมเด้งต่อแต่ถ้าออกมาแล้วมันโตกว่าที่คาดเนี่ยตัวเลขการจ้างงานพุ่งไปเกินแบบแสนเก้าสองแสนเนี่ยอันนี้อาจจะกดดันทองลงมาได้เหมือนกันนะเพราะว่าก็กลับอาจจะสร้างความกังวลว่าเรื่องของ เฟดอาจจะต้องไปปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกหรือเปล่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ หรือว่าในช่วงไตรมาสสี่นะครับคงต้องตามดูช่วงทุ่มครึ่งน่าจะผันผวนทีเดียวนะครับใครถือ position ถึงช่วงตอนกลางคืนนะถ้าไม่แน่ใจก็ลดลงหน่อยถ้าถือว่าเยอะนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่มีในส่วนของนับนับ ในส่วนของ position เนี่ยจะรอดูช่วงประมาณทุ่มครึ่งไปก่อนไหมผมว่า ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับใน เชิงกลยุทธ์นะเราก็ยังถือ long อยู่เพราะว่าเทรนด์เนี่ยมันยังอยู่ในช่วงการฟื้นเพื่อที่จะเด้งตัวต่อนะครับ สำหรับ จี โอ ยู สองสาม นะครับเพราะราคาก็ยังยืนได้ดีอยู่ ครับ ครับหมดแล้วครับสำหรับทองคำฝากไว้เท่านี้
บิตคอยไม่มาช่วงเช้าก็อยู่ตรงนี้บ่ายมาก็อยู่ที่เดิม
ครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะแถวสองหมื่นหกพันเหรียญ
ครับ จะไปแกว่งช่วงกลางคืนนะครับส่วนใหญ่
อ่า ตอนนี้ต้องระวังนะฮะก็ทรงไม่ค่อยสวยพอลงมากองกองเนี่ย
ครับ ครับ
ระวังเพราะว่าเมื่อไหร่หลุดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยมันจะไหลเลยนะครับทีนี้ต้องระวังไว้ก่อนตามทรง
ครับ
pattern แบบนี้นะฮะ ก็ไม่แน่อาจจะเห็น สองพัน สองหมื่นห้าพัน นะทำไปเล่นไปนะฮะ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ลงมาทีเดียววันละพันเหรียญก็เห็นแล้วเหมือนกันนะครับนั้นเทรดช่วงนี้ใครเทรดเหรียญระวังนิดนึงนะครับนะ มาดูข่าวสารนิดหนึ่งครับวันนี้ก็แน่นอนทางด้านของธนาคารจีนฮะธนาคารจีนหรือว่า พี บี โอ ซี ครับนะเขาบอกว่า เขาจะมีการปรับอัตราส่วนสำรองฮะเงินสกุลต่างประเทศของธนาคารพาณิชย์นะครับลงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่ระดับสี่จากเดิมอยู่หก
อืมปรับลงเยอะ
นะครับนะ อ่าเขาบอกว่าปรับลงมาเพื่อที่จะเป็นการชะลอหรือว่าเบรกไม่ให้เงินหยวนเงินหยวนอ่อนค่านะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำยังไงเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่านะครับนะส่วนทางด้านของมูดดี้ฮะเขาบอกว่าตัวเศรษฐกิจโลกมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะครับนะแต่ก็ยังมีโอกาสฟื้นตัวนะแต่เหตุผลการชะลอตัวลงเขาบอกว่ามาจากเรื่องของไอ้ดอกเบี้ยที่ขึ้นมาแล้วอยู่ค้างตัวอยู่ข้างบนเวลานานนะครับนะแล้วก็การชะลอเรื่องของเศรษฐกิจจีนนะแล้วก็ภาวะตึงตัวในระบบการเงินนะครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้มองว่าเศรษฐกิจโลกอาจจะชะลอตัวนะครับนะแล้วก็ทางด้านนายกของเรานะฮะก็มีการพูดถึงเรื่องของ
ครับ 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 อืม
อะไรฮะการพักหนี้ของเกษตรกรนะครับนะ
ครับอ่าครับ
เห็นบอกว่าน่าจะมีความชัดเจนในช่วงมันเดือนตุลาน่าจะเป็นช่วงเดือนเดือนตุลา
ครับ
นะครับนะเดี๋ยวรอดูกันนะฮะเพราะว่ามันต้องรอแล้วรอทุกอย่างคอรมอทุกอย่างเซ็ตตัวเรียบร้อยถูกไหมฮะแล้วนั้นมาก็จะเป็น process อะไรต่างๆว่าไปน่ามาช่วงมาตุลาแล้วว่ากันไปแล้วก็จะมีประเด็นก็คือเขาบอกว่าฟรีวีซ่าเนี่ยเห็นวันนี้มีมีคำพูดมาชัดเจนนะว่า คนจีนเข้ามาไม่ต้องขอวีซ่า
อืม ครับ
นะคือไม่ต้องขอคุณก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมคืองานเปิดกว้างเลย
อ่าครับ
อ่านะครับนะอันนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะดูอย่างนี้แล้วจีนจะเข้ามาหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะกรุ๊ปทัวร์นะครับนะคนที่ผ่านมากรุ๊ปทัวร์บอกกรุ๊ปทัวร์เข้ามาไม่ได้เป้านะครับนะอย่าเป็นคนที่เดินทางมาเที่ยวเองนะครับนะ
ครับ อืม ครับก็หวังในเรื่องของกระตุ้นการท่องเที่ยวบ้านเรานะครับ
อืมนะครับก็ต้องหวังแล้วเต็มที่นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเราเพิ่งส่งออกไปได้
ใช่ครับ
นะส่งออกที่ผ่านมาเราหดหดตัวเยอะนะครับนะและขาดดุลด้วยปีนี้นะครับนะ
ครับ อืม
งั้นเราก็ต้องหวังการท่องเที่ยวนี่แหละนะครับจะเป็นตัวตัวชูโรงนะครับนะเราก็เตรียมตัวให้เป็นเจ้าบ้านที่กันที่ดีทุกคนนะครับนะ
ครับ อืม ครับ
ครับแล้วก็มาดูกันที่ตรงนี้ฮะ หุ้นนะฮะก็วันนี้บ้านปูนะฮะก็ถือว่าย่อนะฮะสุดท้ายไม่ไปเริ่มถอยนะครับนะแปดบาทสามสิบห้าครับลบไปยี่สิบห้าตังค์นะครับแล้วก็มาคือตัวของสผครับหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทนะครับวันนี้บวกแรงนะสามบาทห้าสิบเร็วสูสีจากเมื่อวานที่ลงไปวันนี้เอาคืนนะครับนะแล้วก็ตัวปตทก็สามสิบห้าบาทบวกยี่สิบห้าตังค์ครับก็สองตัวเลยก็คิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเรื่องของราคาน้ำมันนะครับนะก็ราคาน้ำมันสูงขึ้นครับเพราะว่าโอเปกเหมือนเดิมคือไม่ได้เพิ่มมาลดกำลังผลิตนะฮะ
ครับ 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 จริงครับ
ยิงตึงไปถึงปลายปีเลยนะครับนะ
โอ้ต้องเติมน้ำมันแพงอีกแล้วนะครับ
อ่า
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะแต่จริงแล้วของบ้านเราถ้าถามผมนะว่ามันบ้านเราที่บอกว่ามันแพงมันก็ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของภาษีนะเพราะในโครงสร้างคุณไปดูดิโครงสร้างในภาษีเต็มเลย
ครับ ครับ อืม
นะครับนะแล้วก็ตัวของเอ่อ เค-Bank ครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทฮะก็ลบไปห้าสิบตังค์นะครับนิดหน่อยสูงทรงๆนะแล้วก็ตัว
นิดหน่อยครับ
บี ดี เอส ครับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า วันนี้ลบไปยี่สิบห้าตังค์ก็ถือว่าทรงๆนะครับนะส่วนตัวที่บวกแน่นอนมีผลกระทบก็คือสผนะตัวเดียวหนึ่งจุดกว่าๆนะครับแล้วก็เดลต้ามาช่วยหนึ่งบาทก็หนึ่งจุดนะฮะแล้วก็ปตทนี่บวกหนึ่งสลึงก็
ครับ ครับ
ศูนย์จุดห้าแปด ก็ถือว่าเยอะนะนะครับแล้ว
ครับ
เอ โอ ที เอ โอ ที ที่ชอบมาช่วงนี้เนี่ยเราพูดมาเสมอนะว่าพอตลาดมันเหมือนมันลงๆแล้วมันไม่ค่อยมีตัวเนี่ย เอ โอ ที มักจะมานะ
กลับมาเทรดครับ
นะนี่ ชอบเป็นพระเอกตอนนี้ <laughs> น่าก็โอเคอย่างน้อยก็ช่วยประคองตลาดไว้นะครับบวกไป
ครับ
ศูนย์จุดสองเก้า นะครับนะส่วนตัวลงก็มี บี ดี เอส อ่า บี วาย ดี บี วาย ดี นี่ก่อนนี้ขึ้นมาแรงนะครับวันนี้ก็เหมือนกับเป็นการขายสลับ
ครับ
นะครับนะก็มีการโยนออกมาเหมือนกันแล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี ย่อตามเหมือนกันนะตัวนี้บอกว่าผิดหวังนะ rebound ดีอยู่ถอยลงมาเฉยๆวันนี้ถอยลงมา
ครับ
แล้วก็ เอส วาย ครับย่อหนึ่งบาทไม่ได้มีอะไรฮะแล้วก็ ซี บี เอ็กซ์ ลบยี่สิบห้าตังค์ก็ไม่ได้มีอะไรแสดงว่าวันนี้เองถ้ามองในภาพรวมของการขายไม่ค่อยไม่ค่อยเด่นนะครับน่าจะเป็นการขายทำอะไรเฉยๆนะครับนะเพราะเหมือนกับขายไปกระจายใจไปนะครับนะใครมั่นใจก็อยู่ใครไม่มั่นใจก็ออกมาลองนั้นนะครับนะ
อืม อืม ครับ อืมจริงครับ
อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเรามาดูคำถามเลยดีกว่าฮะ
ครับ
ก็แน่นอนวันนี้คำถามแรกคือตัวของ เอส ซี จี พี ถามว่าทรงเสียยัง ก็ยังไม่อะไรนะเพราะว่าเมื่อวานอ่าเมื่อวานขึ้นมาแรงนะวันนี้ก็แผ่วๆไปหน่อยนะครับมันก็ธรรมชาติภาพมองภาพรวมตลาดมันก็ไม่ค่อยเอื้อนะแล้วก็เมื่อวานนี้จริงๆก็ถือว่าแข็งเมื่อวานนี้คนอื่นเขาลงเขาขึ้นนะอันนี้คือความแปลกนะครับนะนะเมื่อวานรู้สึกว่าปูใหญ่ไม่มานะเมื่อวานปูใหญ่ไม่มานะครับ
ทรงยังดีอยู่นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่นี่มาแบบเดี่ยวๆเลย แต่ถ้ายืน
อ่านี่
สี่สิบ ได้ผมว่ายังแข็งแรงอยู่นะ
อ่านะครับยังเพิ่งมี
พอเบรกขึ้นมายืนแล้ว
อย่าเพิ่งไปซีเรียสมากนะครับรับสี่สิบตั้งอยู่สี่สิบสองนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
บี เจ ซี ครับโอ้นี่ตัวนี้ต้องบอกว่าถ้าใครซื้อนะซื้อต้องถือแล้วก็ต้องถือว่าลงทุนด้วยนะ
อืม
เพราะ บี เจ ซี นี่ผมสังเกตมาหลายครั้งนะคือเป็นหุ้นที่เรียกว่าอารมณ์ศิลปินนะ
ครับ
คืออยากจะมาก็มาไม่มาก็อยู่เฉยๆ
อ่าไม่มาก็เงียบเลยนะครับ
เออมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคุณคุณต้องไปสังเกตดูนะครับนะแล้วมันไม่ค่อยแข่งตามตลาดด้วยนะ
ครับ
คือตลาดบางทีมาเขาก็ไม่มาเขาก็อยู่เฉยๆเขาอย่างนั้นแหละนะครับนะแล้วก็ทรงช่วงนี้ก็ถือว่าการพักตัวแต่ผมคิดว่า บี เจ ซี เองเนี่ยน่าจะเหมือนกับยืนได้นะแล้วก็รอ rebound มากกว่าคุณอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดมีการกระตุ้นเรื่องของการใช้เงินเนี่ยเขาได้ได้ผลประโยชน์ด้วยน่าจะมองอย่างนั้นนะครับนั้นรอจังหวะนี้หนึ่งจังหวะนี้ก็มีอยู่ก็ถือไปก่อนครับนะแล้วก็เซก้าครับ
ครับ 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 โอ้วันนี้เล่นกันแรงเหมือนกันนะครับ
อืมตัววันนี้มาแรงมากเลยนะ
ครับ
ที่ช่วงลงก็ลงใจหาย
ชนไปสามบาท ครับ นี่ขึ้นไปปิดแกปหมดเลยนะครับ เปิดไว้ตอนช่วงเมษาที่ผ่านมานะครับ
อืม นี่ มาซะแรงเลยสามบาทนะแต่น่าจะ
ครับ
oversold overbought นะ
อืมเอาบอสมาเหมือนกันนะครับ
อ่าโอบอลแล้วด้วยนะครับ อย่างช่วงวงนี้ใครเล่นอยู่ระวังเลยนะก็ถามผมผมไม่คนที่ไม่มีผมบอกเลยไม่น่าเข้านะครับ
ครับไฮเมื่อเช้านี้สามบาทแปดตังค์นะแนวต้านใหญ่ๆเลยนะครับ
คุณ อืม ระวังเลยถ้าเป็นอย่างนี้ระวังนะโอ้โอ้โอ้โอบอลสุดท้ายเดี๋ยวมันต้องมีพักตัวแหละ
ครับ ครับ
มีพักเมื่อไหร่นั่นเองแล้วการพักดูทรงนิดนึงคือถ้าพักขึ้นรถโอบอสแล้วยืนได้แล้วไปต่อนั่นโอเคแต่บางตัวพักแล้วคืนลงมาเลยนั่นไม่ดีนะฮะคุณต้องดูนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจังหวะนี้น่าจะถามผมนะจังหวะนี้ถ้าคุณมีอยู่เนี่ยรอขายดีกว่านะคือเอียงคือขายนะครับนะคุณไม่มีนั่งดูไปนะครับพอสองวันนี้ขึ้นมาจากแถวสองบาทมาสามบาทเนี่ย
ครับ
มันเยอะนะสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะนะถ้ามองแบบพื้นๆเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับผมว่าไม่น่าตามถ้าก็ไม่มีนะฮะ
จริงครับ ครับ
แล้วก็อะไรบ้านปูฮะ โอ้นี่ที่
โอ้นี่ถอยลงมาหลุด
แผ่วเลยทรงไม่ไปไหนอยู่แล้วยังลงตามมาอีกนะ
นะครับ โอ้นี่ใกล้ช่วงที่จะแปลง warrant แล้วนะครับนะครับ
อืม
ตัว warrant นี่ใกล้จะหยุดซื้อขายในช่วงสัปดาห์หน้าแล้ว
อืม
นะครับ นี่หลุดลงมาก่อน
ขอช่วยตัวสึกตัวห้าไหม
อ่าใช่ครับตัวของบ้านปู
อืม
นะครับ จะใช้สิทธิ์ช่วงสิ้นเดือนกันยา อ๋อ
อืม
มันก็คือเดือนกันยานี้แหละจะ
อืม
เริ่มแปลงจะเริ่ม หยุดการซื้อขายสัปดาห์หน้าเราก็แปลงช่วงสิ้นเดือนนะครับ
อืม
ก็ลงมาแบบนี้ก็ นี่เหมือนกันนะ
รู้สึกว่าราคาแปลงมันอยู่เจ็ดบาทกว่าถ้าผมจะไม่ผิดนะ
อ่าประมาณเจ็ดบาทกว่า
เจ็ดบาทกว่าแล้วตัวลูกตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
ก็น่าจะต้องลงตามแม่เหมือนกันนะเพราะว่าแม่ลงมา อ่าลงเหมือนกันครับ
มาโอ้ตอนนั้นอยู่พันแปดสิบตังค์ เพราะว่าผมจำได้เมื่อต้นสัปดาห์มีคนถามมาอยู่เหมือนกันอยู่พันแปดสิบตังค์วันนี้ลงมาแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ก็ธรรมชาติเพราะว่ามันว่ามันใกล้จะหมดยุคมันจะลงหาศูนย์
ครับ
ครับนะและคราวนี้ถามว่ามันจะมีมูลค่ามีมูลค่ามันอยู่ที่ตัวแม่
ครับ
ถ้ามันแปลงแล้วมันคุ้มมีกำไรมันก็จะมีมูลค่าอยู่
ครับ
ถ้าเกิดแปลงแล้วมันไม่คุ้มขาดทุนมันก็ไม่มีมูลค่าถูกไหมครับว่าคนอย่างนี้คุณก็ไปเล่นเล่นตัวตัวแม่เลยดีกว่า
ครับ ครับ
ถ้าคุณถ้าคุณคิดจะซื้อนะนะครับนะอันนี้เป็นหลักทั่วไปนะครับนะแต่ก็ตามเราก็ไม่รู้ว่าพอคุณแปลงไปแล้วบางทีคุณแม่อาจฟื้นกลับมาขึ้นมาก็ได้นะฮะ
ครับ
แต่ปกติว่ามันมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะเพราะว่าเวลาคุณแปลงไปแล้วมันต้องมีระยะเวลากว่าคุณจะรอตัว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 หุ้นมา
ครับ
แรงต่างอีกนะครับนะงั้นบางคนก็อาจจะมองอย่างนี้เขาก็ตัดปัญหาเขาก็ขายไปเลยนะครับนะคือไม่แปลงนะครับนะแล้วก็จะซื้อก็ซื้อตัวแม่แทนไปเลยง่ายกว่านะครับนี่แล้วแต่วิธีนะฮะนะครับเราพูดถึงตามทฤษฎีที่มันเกิดขึ้นนะครับนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้บ้านปูก็เลยดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะช่วงนี้ก็ดูอย่างนี้ไม่น่ามานะเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าไปเล่นหุ้นน้ำมันดีกว่า นะ
อืม
น้ำมันมันตามกระแสนะฮะเพราะว่ากระแสเรื่องน้ำมันที่ยังมีราคาสูงแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวก็ไม่กี่เดือนก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับข้างนอกก็ใช้กันเยอะนะครับนะแต่บ้านปูถ่านหินช่วงหลังก็ต้องมาดูเหมือนกันว่าเอ๊ะจะกลับมาไหมนะครับนะเพราะรู้สึกว่าดูราคาถ่านหินจะไม่ค่อยกลับมานะ
ครับ ครับ
นิวคาสเซิลไหนเอ่ย
อ่า
อ่านี่
ด้านล่างอ่ะ
ไม่ได้เท่าไหร่นะฮะ
ครับ
ไม่ได้ไม่เห็นมาเท่าไหร่ งั้นช่วงนี้บ้านปูระวังนิดนึงฮะระวังรับอยู่ตอนนี้มองอยู่แปดสองห้ากับแปดบาท
ครับ
ต่อตัวบ้านปูนะฮะก็ ระวังไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็ถัดมาตัวไหนเอ่ย โอ อาร์ ครับ อันนี้ก็ถามว่าติดยี่สิบแปดบาทโอ้โหติดสูงมาก
โอ้สูงเหมือนกันนะครับ
นี่ถือว่าสูงมากเลยนะ
น่าจะต้องใช้เวลาหน่อย ต้อง take time นิดนึงนะ แต่ว่าฐานตรง ยี่สิบ บาทนี่ก็สร้างไว้ค่อนข้างแน่น คือถ้าไม่หลุดเนี่ยอาจจะ sideway แล้วก็ต้องรอจังหวะฟื้นตัว
ยี่สิบแปดบาทนี่สมัยไหนเนี่ยโอ้โหนานมากเลย
คือคือถ้ามีสัดส่วนไม่ได้เยอะในพอร์ตเนี่ย ผมว่าอาจจะหาจังหวะซื้อแนวรับเพื่อที่จะถัวลงมาก็ได้นะแต่ถ้าสัด
นี่
ถ้าเกิดสัดส่วนเยอะแล้วเนี่ย ผมว่าก็ ก็ อาจจะต้อง แบบ manage ตัวอื่นเข้ามาเพื่อที่จะ ให้พอร์ตมันฟื้นขึ้นมาดีกว่า
อันนี้ติดมาตั้งแต่ปีที่แล้วยี่สิบแปดบาทแต่ก็
ครับ
ไม่น่าถึงยี่สิบแปด เพราะอีกน้อยก็มีปันผลที่คุณ
ครับ
นะซึ่งก็จะจ่ายปีสองครั้งมั้ง
ในช่วงระหว่างทางครับ
อ่าเขาเขาเขาอยากเป็นผลอยู่สตัว โอ อาร์ นะครับนะน้อยลงทุนคุณก็จะ drop ลงมาบ้างนะครับนะแต่ก็ไม่เยอะนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะจริงๆแล้วไม่ว่าหุ้นอะไรก็แล้วแต่หุ้นพื้นฐานไม่พื้นฐานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเวลามันลงเนี่ยคุณต้องมีจุด stop loss เผื่อไว้นะครับนะคือไม่ใช่ปล่อยเฉยๆนะครับนะอันนี้ปล่อยอย่างนี้ถือว่าเสียหายเยอะนะครับเพราะลงมาจากยี่สิบแปดลงมายี่สิบบาทเนี่ย
ครับ ลงมาพอสมควรเลยครับ
คือถ้าคุณตั้ง stop loss ไว้เนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ว่างไปเนี่ยถึงเวลา cut ออกนะครับนะ
ครับ
แล้วถ้ามันดีจริงไม่เป็นไรฮะเราก็ลงมาซื้อคือราคาต่ำกว่าได้นะครับนะนะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าวันนี้ไม่ซื้อพรุ่งนี้ยังซื้อทันบางทีนะบางตัวทันไปอีกหลายวันยังซื้อทันเลยนะฮะเพราะทำลงมาเยอะกว่านั้นอีกนะฮะนะเราก็ดูจังหวะนิดนึงครับนั้นเล่นมีวินัยครับมีจุด
ครับ
stop เผื่อไว้คำถามคือ ตรงนี้ซื้อถัวไหมนะก็น่าสนใจในการซื้อถัวนะฮะเพราะสมมติลงมาเยอะ แต่เพื่อว่าเรามองรับอยู่ช่วงแถวมาแถวยี่สิบบาทหรือว่าหรือว่านิดหน่อยแถวนั้นนะฮะตีความแถวยี่สิบบาท
ครับ
เราตรงนั้นน่าสนใจในการซื้อถัวนะสำหรับตัวของ โอ อาร์ นะครับนะ
ครับ
ผมต้องถัวแหละฮะเพราะว่าถัวปุ๊บคุณจะเหลือมายี่สิบสี่นะครับนะมันจะออกง่ายกว่า นะครับจะออกง่ายกว่านะครับถ้าคุณถัวนะนะครับแล้วก็อะไรเอ่ยเอ่อ ปอทฮะ
ต้านก็ สามสิบหกจุดห้า นะฮะ
อืม
ไฮเดิมของรอบนี้ นะครับ
ก็ยังถือว่ายังทรงๆไม่ได้ไปไหน
ครับ รับนี่นะอยู่ประมาณสามโซนประมาณ
นะ
สามสิบสี่ นะตรง
อืม
ฐาน
ครับ
ตอนช่วงนี้มีข่าวเรื่องลดราคาน้ำมัน ที่ มีการอุดหนุนราคาน้ำมันนิดนึงก็อาจจะทำให้หุ้นกลุ่มนี้ก็
อืม
อาจจะ มีแรงลดกำไรออกมาเหมือนกันนะ
อ่าเดี๋ยวต้องไปดูนะว่า
ต้องรอดูนโยบายของรัฐบาลด้วย
จะลดแบบไหน
ครับ
ลดส่วนไหน
ครับ
นะใครรับไป
อืม
อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะไม่ไม่ทราบนะฮะนะครับนะแล้วก็อะไรฮะเอ่อทัชทีแคป
ครับ แข็ง
sideway เลย
ครับ
sideway นะ เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่าแข็งในบรรดากลุ่มแบงค์นะ แล้วตัวอื่นก็เบียดเบียดลงอันนี้ไม่เลยนะ
ครับ อืม
sideway ปักหลักมาเลยฮะไม่สนใจใครเลยนะนะครับ no สน no care อะไรฉันอยู่ฉันอย่างนี้แหละนะฮะ นะนี่มองห้าสิบบาทนะรับตั้งอยู่ห้าสิบสองนะฮะสำหรับตัวของ
ครับ
ที แคป นะครับแล้วก็ ศุภาลัยฮะ โอ้นี่ก็ rebound ดีนะในบรรดากลุ่มกลุ่มพวกอะไรนะ
ครับ
property นะรู้สึกว่า property ช่วงหลังไม่ค่อยมาหลายตัวเงียบๆทรงๆนะ
ครับ
อันนี้มองยี่สิบสองไว้ก่อนเลย ต้านอยู่ยี่สิบเอ็ดบาท
ครับ
นะ ผ่านยี่สิบสองมองยี่สิบสามมาแล้วแบงนี้ทีนะครับ
ครับ ยกโลขึ้นมาได้ดีนะครับ
อืม ก็ถือว่าอันนี้ถือได้เนี่ยพอลุ้นมีลุ้น rebound นะครับ
ครับ
แล้วก็อะไรฮะเอ่อ เอ็น อี อาร์ เนอร์ ฮะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่ากลุ่มพวกนี้ก็จะจะมาหน่อยนะ
ครับ ราคายางเริ่มฟื้นนะฮะ
ตาม อ่า
ครับ
เรามองที่ห้าบาทไปก่อนเลยนะครับผ่านได้หรือเปล่านะฮะผมมองผ่านห้าบาทเราค่อยเล่นก็ถามผมนะถ้ายังไม่ผ่านก็ไม่ค่อยได้หน้าข่าวตามไปเราต้องระวังนะถ้าสุดท้ายวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็ไม่มีอะไรมันถูกเวียงมาได้เหมือนกันนะ
ครับ ครับ ครับ
มันมองห้าบาทไปก่อนชัวร์กว่านะครับนะผ่านได้เราค่อยเล่นเข้าไปเล่นเขานะครับ
ครับ
แล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี ครับรู้สึกว่าคำถามนี้มีในช่วงเช้านะ เอ ซี ก็ย่อๆนะวันนี้มองสี่สองสี่อยู่นะ เอ ดับเบิลยู ซี ครับก็มองจุดรับตรงนี้ไว้ถ้าต่ำกว่ามาก็อาจจะทำรอบไปเลยนะฮะ
ครับ
สำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ถ้าต่ำกว่านะนะครับนะ เอ ดับเบิลยู ซี แล้วก็อะไรเอออมตะ ยังไม่หลุดยี่สิบห้าก็ถือไว้ก่อนเหมือนเดิมฮะอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองฮะก็อย่างที่เราเคยได้นำมาแล้วคือยี่สิบห้าถ้าต่ำกว่าคือขายนะครับ
ครับ
ถือได้ยืนไว้ก่อนนะครับแล้วเผื่อได้ราคาที่ดีกว่าต้านอยู่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดตัวอมตะ
ทรงดูดีเลยนะครับ ครับ
ครับนะฮะแล้วก็ไอเน็ตนะฮะ ช่วงนี้หุ้นเล็กมาบ้างไม่มาบ้างนะนี่มองให้เนี่ยสี่เจ็ดสอง
ครับ
ถ้าน่าอยู่แถวนี้ กลมๆก็ถือแถวห้าบาทนะครับนะ
กลมๆก็ห้าบาทนี่แหละครับ
ก็
ทรงก็ฟื้นตัวใช้ได้
ก็ยังมีลุ้น rebound อยู่นะฮะ แต่ถ้าไม่มาก็ขายเหมือนกัน
ครับ
นะแล้วก็เด้งขึ้นไปก็มองแถวห้าบาทเล่นรอบเหมือนกันนะครับนะ
ใช่ครับ
นะเล่นรอบสักหน่อยไม่เสียหายอะไรนะชั่วโมงนี้อย่าไปเชื่ออะไรตลาดมากนะครับนะเพราะว่ามันขึ้นมาจนมึงก็รับรู้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับนะแต่พอไม่มีอะไรใหม่อาจโดนเทคมาได้ครับเราก็เล่นเล่นรอบไปเรื่อยๆดีกว่า
ครับ ครับ เรามีใน YouTube นะฮะ คุณ คุณโจนะฮะ
อืม
ถามไทยออย
ไอออนนี้ก็ยิงทรงๆนะ
ครับ
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เห็นย่อย่อลงมาแรงนะเช้านี้ก็ประคองประคองอยู่ ก็เป็นว่าถ้าเกิดท็อปห้าสิบเอ็ดบาทยิงได้ยังโอเคอยู่นะฮะต้ามองห้าสองจุดห้าจากตัวท็อป
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ ก็ดูพักฐานบ้างแต่ก็ไม่ได้แรงนะครับ
อืม
ยืนได้อยู่ ดูโฮมนะฮะ
โอ้โหมันช้ามีคนถามมานะดูโฮม ก็ดูย่อๆอยู่สิบเอ็ด สิบสองนะดูโฮม
อ่าอยู่ในกรอบสักบาทหนึ่งได้นะครับ
อืม ครับ เดินในกรอบที่ไปดูโฮมนะฮะ
ครับ เอ็ม ที ซี แนวรับแนวต้านหน่อยคุณตีนะฮะ วันนี้พักตัวสำหรับกลุ่มไฟแนนซ์นะก็ไม่ได้เยอะ
อืม
แมตช์ตรงแถวๆ สี่สิบสอง นี่ไฮเดิมของช่วงกลางปีพอดีเลย แนวต้าน
รับอยู่สี่สิบบาทนะ
ครับ
ครับผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะหลุดมาฮะน่าจะยืนน่าจะยืน
ครับถ้ายืนได้ก็ยังพอลุ้นสร้างฐานตรงด้านบน
เพราะอ่าเพราะว่าตัวสวัสดิ์ช่วงหลังนี้วันนี้อาจจะย่อลงก็จริงนะย่อย่อลงมันก็จริงนะแต่สวัสดิ์คุณดูให้ดีนะ คู่วิ่งที่วิ่งลงอยู่นะครับนะอันนี้เองก็ยังมีลุ้นอยู่นะฮะก็เรายังมองภาพรวมจริงๆแล้วกลุ่มนี้ว่ายังมีลุ้นเรื่องการ
ครับ
rebound เพราะลงมาเยอะแล้วระดับหนึ่งจากที่ผ่านมานะครับนะ
ครับ ได้ครับ มีถาม เจ เค เอ็น จะไหวไหม
ไหวไหมคุณเอาคิดจริงๆจริงๆแล้วมันไม่ต้องถามนะฮะคุณดูทรงหุ้นก็รู้นะฮะเมื่อวานลงมาแตะฟอร์ทีใช่ไหมพี่ใช่ไหมฮะ
แต่ก็ วันนี้ เคลื่อนไหวลงมาเยอะเหมือนกันเกือบฟอร์ ครับ ครับ
แล้วก็พยายาม rebound นะครับนะฮะ
พยายามเด้ง
แล้ววันนี้เปิดมาลงต่อนะฮะถ้ามีอ่า
ครับ เกือบเกือบจะฟอร์อยู่เหมือนกัน
ถ้ามีคุณถามว่าคุณจะคุณจะไหวไหมคุณคำถามว่าไหวคุณจะเข้าไปทำไมฮะ นะชั่วโมงนี้ก็อยู่เฉยรอเขาเคลียร์ให้เสร็จสรรพนะฮะ
ครับ ใช่ครับ wait and see ไปก่อน
อ่ารอให้เขาเคลียร์เรื่องหนี้อะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยเล่นก็ไม่สายอะไรนะครับน่าจะดีกว่านะครับนะ
ครับ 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 นี่ครับ
ครับหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วครับครับ
หมดแล้วเราส่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ